ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะผมเดี๋ยวขออนุญาต ขยับออกมาเนี่ยไกลๆเนี่ยผมเพราะว่ากล่องค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แล้วก็ เห็นการห่อไหมผม ให้เดาผมว่ามาจากไหน ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสั่งมาจากประเทศจีนนะผมซึ่ง ห่อมาแบบเนี้ยก็เอาพาเอาตกใจเหมือนกันนะเพราะว่า คือของเล่นที่เราสั่งนะครับผมก็ตัวที่ผมสั่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว Plastic Model Kit นะผม SHINEGREYMON นะครับผมก็ เรียกได้ว่าถามว่าได้มาราคาถูกไหมเดี๋ยวจะ บอกได้เลยว่าราคาถูกมากๆเลยนะผมจะถูกยังไงนั้น เดี๋ยวจะมาพูดตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เกริ่นก่อนนะครับว่าเป็นคลิปในการ unbox แกะกล่องตัว SHINEGREYMON นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาแกะแต่ว่าก่อนจะแกะดูกล่องนะครับเรามาแกะลุ้นกันดีกว่านะครับว่ากล่องที่ได้มาเนี่ยสภาพจะเป็นยังไง แล้วก็จะตรงปกหรือเปล่านะผมเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยผมเพราะว่า ใจนี่คือแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าเห็นสภาพกล่องมาเนี่ยคือแบบแต่ขนาดเนี่ยน่าจะเป็น ขนาดของน่าจะเป็นตัวแท้นะผมดูจากขนาดกล่องนะผมขนาดการห่อเพราะว่าเคยรีวิวตัว Digimon มาหลายตัวกล่องก็จะประมาณนี้พอๆกันครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ นี่ ขออนุญาต แกะ ตรงบริเวณท้ายแล้วกันนะครับก็เท่าที่ดูนะครับเหมือนจะตรงปกนะครับผม นี่เหมือนจะตรงนะครับ แต่ว่าการห่อเนี่ยอาจจะดูแบบ ต้องลุ้นกันไปนะครับผมจากจีนเนี่ยบางทีก็ห่อมาดีบางทีก็ ห่อมาแบบนี้เลยนะครับผม นี่ เท่าที่ดูเหมือนจะตรงนะครับ แต่ต้องมาแกะดูอีกทีนะครับว่าแผงด้านในจะเป็นยังไงครับผม นี่รูปแบบบริเวณกล่องโอเคครับผม เหมือนจะตรงเดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับ ห่อแบบ bubble ก็ ถามว่าห่อมันหนาไหมก็หนาเหมือนกันนะผมให้ bubble มา คือสามารถจะนำไปใช้งานต่อได้นะครับ ค่อนข้างจะหนา แต่ว่าสภาพกล่องก็ ยับเยินนะผมตามสภาพนะครับผม เพราะว่ายังไงแล้วก็ไม่น่าจะรอดนะผม คือห่อมาแบบเนี้ยยังไงกล่องนะผมไม่รอดแน่นอนนะผมนี่ จุดแรกที่ยับเยินเห็นไหมผมตรงนี้ บริเวณกล่องคือแบบ ยุบกันมาเลยนะครับผมกล่องยุบนะผม ด้านนี้ก็ ยุบเหมือนกันนะครับผม ด้านนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็มีรอยตรงนี้ก็มีรอยครับผมนี่ ตรงนี้ครับผมแต่ว่า กล่องเนี่ยเราขออนุญาตมองข้ามไปก่อนนะเพราะว่าเห็นการแพ็กเกจจิ้งมาแล้วเนี่ยยังไงกล่องก็ไม่น่าจะรอดนะผมเดี๋ยวเรามาแกะดู ตัวของแผงด้านในกันดีกว่านะครับ ว่าตัวแผงนะผมจะเป็นยังไงนะครับผมขออนุญาตแกะแล้วกันนะครับ วันนี้ขอมุมกล้องแบบนี้แล้วกันจะได้แบบนี้ เปิดกล่อง โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม ก็ในส่วนของแผงแรกนะครับ ก็น่าจะผ่านนะครับผมสำหรับแผงแรกตัวนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ ต้องนับแผงนะครับผมว่าจะครบหรือเปล่านะครับ นี่จะเป็นแผงแรกนะนี่จะเป็นแผงเหมือน จะเป็นสีแดงออกแดงเลือดหมูนะครับผมนี่ ก็เป็นแผงเหมือนกันเป็นแผง B นะครับผม ก็เท่าที่เช็คแผงนี้ครบนะครับแล้วเรามาดูในส่วนของ detail รายละเอียดแล้วกันนะว่าทางbandai ทำมาไว้ได้ดีแค่ไหนนะครับผมตำหนิ ก็มีบ้างผมเล็กน้อยครับผมไม่มากเท่าไหร่ครับผม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวสติกเกอร์ครับนี่ ก็สติกเกอร์เนี่ยให้มาค่อนข้างจะเยอะนะครับผม สีเทาๆเงินๆนะผมสีแดงๆเดี๋ยวตอนประกอบเนี่ยมาลุ้นกันบางจุดเนี่ยอาจจะต้องมีการพ่นสีเพิ่มแน่นอนครับนี่จะเป็นในส่วนของตัว สีเทานะครับผมสีเนี่ยยังไงผมต้องไปพ่นเพิ่มแน่นอนจะได้ให้มันดูเงามากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแผง มีตัวเส้นลวดมาให้ด้วยนะครับผมนี่ แล้วก็เป็นแผง อันนี้เป็นแผง E1 นะครับผมนี่ครับ detail ละเอียดต้องบอกว่าตัวแผงเนี่ยเนื้อพลาสติกเนี่ยค่อนข้างจะ เป็นร่องรอยนะผม เป็นเส้นเป็นเส้นนะผมไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่นะครับผมถัดมาอันนี้จะเป็นแผง A1 นะผมเป็นแผงสี ขาวออกแบบขาวแบบ ขาวแบบปูนๆนะครับผม ขาวแบบ เนี่ยเหมือนสีเหมือนขาวมันแบบคล้ายๆเหมือนพวก ขาวแบบปูนนะขาวแบบสีทาฝาผนังนะครับผม ก็ชิ้นส่วนครบนะครับ ตำหนิตัวนี้ไม่มีครับผม ถัดมาแผงถัดไปนะครับผม เหมือนจะเห็นอะไร นะครับ หักหรือเปล่านะครับผม นี่ครับเป็นชิ้นส่วนตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าจะหักหรือเปล่านะครับ ขอว่าอย่าให้หัก ละกันนะครับผมโอเค ก็แผงที่ว่ามันชิ้นส่วนหลุดนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวแผงE2 นะครับผม โดยรวม เนี่ยเนื้อพลาสติกเนี่ย หลังๆมาเนี่ยผมมาสังเกตนะครับทางbandai เนี่ยผมค่อนข้างงานแบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ นี่ ชิ้นส่วนตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตเทียบจุดแล้วกันนะครับว่า มันจะตรงขออนุญาต วัดแล้วกันนะครับผม โอเคครับ เรียกได้ว่าไม่เสียหายนะครับผมโอเคไม่หักแค่หลุดออกมาเฉยๆครับผม แผงถัดไปนะครับผมนี่ ก็เป็นในส่วนของตัวแผง D1 นะครับผมก็ลักษณะแผงเนี่ยจะเป็นออกสีเหลืองทองครับแผงเนี่ยผมคิดว่าผมจะต้องทำการพ่นนะผมพ่นสีให้เป็นสีทองแล้วกันนะครับจะได้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมนี่ เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่าจะพ่นดีไม่พ่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมาดูนะครับ ชิ้นส่วนครบนะไม่หลุด D1 ถัดมานะผมอันนี้จะเป็นแผงF1 นะครับผมเนี่ย ต่อไป นี่เลยโอ้โหเหมือนจะมีเป็นสติกเกอร์ให้อีกหนึ่งแผงนะครับ นี่ครับผมก็มีสติกเกอร์นะผมมาให้มาอีกหนึ่งแผงนะครับผมอันนี้จะเป็นเหมือน สติกเกอร์คล้ายๆกับตัวเก่าๆนะครับมันจะทำเป็นเหมือนสติกเกอร์แล้วแบบมี detail เราสามารถที่จะ มันไม่ใช่เหมือนสติกเกอร์แบบทั่วๆไปนะครับมันจะเป็นเหมือนสติกเกอร์ที่แบบคล้ายๆแบบมีความหนานะครับแล้วก็ผิวสัมผัสเนี่ยจะแตกต่างจากสติกเกอร์ทั่วๆไปนะผมเคยติดตัว Digimon เนี่ยหลายตัวนะผม สติกเกอร์ให้มาแบบเนี้ยค่อนข้างจะเกือบทุกตัวเลยนะครับ ถัดมาก็นี่เป็นแผงเดิมครับผมแผง D2 นะครับผมก็ detail รายละเอียดนะครับผมก็ให้มาค่อนข้างชัดเจนตัวอาวุธเนี่ยคิดว่าผมน่าจะทำการพ่นสีทองนะผมเดี๋ยวต้องมาคอยดูแล้วกันนะว่าจะพ่นหรือเปล่านะครับในคลิปในการประกอบนะครับผม อันนี้ก็ เป็นแผง C2 นะครับผมนี่ดูจากน่าจะเป็นปีก ด้านหลังนะครับผม โอเคครับถัดมา แผง ซองสุดท้ายนะครับผม ก็อันนี้ครับจะเป็น part สีใสนะครับจะเป็น F2 นะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวA2 นะครับเมื่อกี้เราผ่านไป A1 นะอันนี้จะเป็น A2 ก็จะเป็นแผงลักษณะแผงเดียวกันนะครับผมสีเหมือนกันเลย นี่ครับตามนี้รายละเอียด ก็ สีขาวเนี่ยเท่าที่สังเกตเนี่ย เนื้อพลาสติกเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับผม สีแดงก็มีบ้างแต่ว่าที่เป็นสีแดงออกแดงเลือดหมูหรือว่าเป็นสีเทาอ่ะนะ จะมีตำหนินะครับผมค่อนข้างจะชัดเจนครับ นี่จะเป็นแผง C1 ครับผม ถัดมาครับผมเนี่ยด้านในจะมีเป็นตัวอันนี้ จะใช้ติดในบริเวณของตัวดาบนะครับ ให้มาเกือบทุกตัวเลยครับผมถัดมา แผงใบประกอบครับผมเราจะได้เช็คนะว่าแผงเราได้มาครบหรือเปล่านะครับ ก็ ในใบนะผมมันจะมีแผงไม่ทั้งหมด1นะผม2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 แผงครับเดี๋ยวเราจะมานับดูนะผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็11 12โอเคครับผมถือว่างานนี้ครบนะผม ก่อนที่จะเป็นแบบคู่มือนะผมแล้วก็วิธีการบอกต่างๆว่าจุดไหนใช้ตัดจุดไหนสามารถที่จะใช้มือในการบิดออกมาได้นะครับผมก่อนเนี่ยวิธีการประกอบ ก็จะประมาณนี้นะผมนี่ตัวนี้ค่อนข้างจะเท่นะตัวเนี้ย ตอนพีเปิดตัวเนี่ยต้องบอกว่าราคาโหดเอาเรื่องนะผม 1,700 1,800 นะครับผม แล้วก็จะมาบอกนะผมราคาที่ผมได้มาครับตัวนี้ก็ได้มาพร้อมกับโค้ดส่วนลดนะผมเหลือ 1,000 บาทนะครับ 1,000 นิดๆนะผมไม่เชื่อเดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับนะครับนี่ 1,012 บาทสำหรับตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่า ก็ตอนสั่งไปเนี่ยก็วัดดวงเหมือนกันนะว่าจะได้มาตรงปกหรือเปล่า ก็อย่างที่เห็นนะผมตรงปกนะครับผมแต่ว่ากล่องเนี่ยอาจจะ มีตำหนิเล็กน้อยแต่ว่าไม่ค่อยซีเรียสนะผมของด้านในครบสั่งมาจากจีนของด้านในครบแล้วก็ราคาถูกก็เป็นพอครับผมเพราะว่าบ้านเราเนี่ยตัวเนี่ยราคาเนี่ยผม อยู่ที่ประมาณ 1,700 1,800 นะ 1,600 ประมาณนั้นนะผมตัวนี้คือ 1,000 ค่อนข้างคุ้มค่านะครับผมใครที่ กำลังตามหาอยู่ก็ไปตามหากันต่อไปนะผม ถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะ ทิ้งนะผม ไว้ด้านล่างนะผมถ้าใครสนใจก็ทักบอกกันได้นะครับไม่รู้ว่า ของยังจะมีหรือเปล่ามันเคยมีนะครับตัว ที่เป็นตัว รีวิวตัวล่าสุดเนี่ยจำไม่ได้ว่าเป็นตัวไหนที่เป็นตัวปีกสีขาวๆนะผมอันน่ะตอนผมซื้อมาเนี่ย 1,100 1,200 มั้งครับแต่บ้านเราเนี่ยจะขายประมาณ 1,800 1,900 พอผมสั่งมาปุ๊บ ผ่านมาอีกแป๊บหนึ่งเนี่ย ของร้านที่ผมเคยสั่งเนี่ยราคาผมโดดไปอยู่ 1,700 1,900 เหมือนเดิมครับผมไม่รู้ว่าตอนนั้นโชคดีหรือเปล่าเหมือนเจ้าเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือเปล่า ทางร้านจะใส่ราคาผิดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ว่าผมโชคดีผมที่ได้มาราคาถูกคือ 1,000 นั่นคือ 1,000 ถ้วนนะครับ 1,012 บาท โอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิป unbox นะครับสำหรับตัว SHINEGREYMON นะครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปในการประกอบนะผมก็ รอติดตามชมกันได้นะครับว่า ตอนนี้ผมยังคิดอยู่ว่าจะทำสีเพิ่มหรือเปล่าแต่ว่าสีเงินทำแน่นอนครับแต่ว่าตัวสีเหลืองๆทองๆเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูนะว่าจะทำเป็นสีทองหรือเปล่าเดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปเลยครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ